สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Triumph Street Twin นะฮะ รถคันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้ เป็นรถใช้มือเดียวครับ มาพร้อมกับของแต่ง จะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหน หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้ไหมนะครับ มาชมมาเลยครับผม มา มาดูเลขไมล์กันก่อนครับ นี่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรแท้นะครับ นี่กุญแจครบ สอง ดอกนะครับ หัวโช้คสวยนะครับ นี่แผงคอบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยนะครับ คันนี้ยังคงเป็นแฮนด์เดิม ตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมสวยเช่นเดียวกัน ตรงสือไม่มีเลือนราง ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ตุ้มไฟแฮนด์เดิม มือคลัตช์นะครับจนถึงมือเบรกนะครับ เป็นของเดิมเป็นแบบก้านเหรียญ ไม่มีคดไม่มีงอ ประกับคันเร่งครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมครับ เป็นสีเทาด้านแบบนี้ครับ ไม่มีบุบและลักยิ้มนะฮะ เบาะนั่งเป็นเบาะนั่งแต่งนะครับ แล้วบอกว่าเป็นลาย diamond cut แบบนี้ สีดำสวยครับ อ่ะ มาด้านหน้าหน่อย ด้านหน้าครับยังคงเป็นนี่ครับถ้วยไม้เดิมครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวนะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับการ์ดไฟหน้าแต่งพร้อมกับโลโก้ Triumph ครับ ตัวโคมไฟนะครับ ก็บอกว่าไม่มีรอยแตกร้าวรอยหินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นี่มาดูฮะ บังโคลนหน้าเดิม บังโคลนหน้าเดิมคันนี้นี่ให้ดูก่อนไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ครับ ติดที่แกนโช้คเลยนะฮะบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็นี่ครับยางหน้าหลังครับ เป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์ฮะนี่แล้วก็ขอบล้อด้านหน้าครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับ กระบอกโช้คไม่มีรอยหินนี่คันนี้ครับมาพร้อมกับการหม้อน้ำแต่งนะครับไล่ไปที่ใต้เครื่องครับด้านล่างนะครับ ก็แห้งๆใสๆครับ ตอนนี้ครับ ท่อนะครับด้านหน้านะครับ ด้านข้างครับไม่มีบุบกระแทกแน่นอนนะครับคันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างแต่งนะครับ ฝาวาล์วเดิมสวยครับ ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับ กาวคีบเครื่องเต็มนะครับ ไม่มีแตกหักแตกร้าวแข้งเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดนะครับ ดูนะฮะพักเท้าฝั่งขวาครับ เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ครับ มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ จาก Vance and Hines นะครับ มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นยังไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลยคันนี้ โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับคันนี้ครับผมเป็นโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับเต็มๆแบบนี้เลยนะฮะคันนี้ยังคงเป็นท้ายเดิมไฟเลี้ยวอ่ะไฟเบรกหลังเดิมแต่ว่าไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งเช่นเดียวกันเป็น แอล อี ดี นะฮะศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวตัวนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นแน่นอน มาครับฝั่งซ้ายครับคันนี้ยังคงเป็นโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับนี่มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะตัวท่อฝั่งซ้ายครับนี่ครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะ อันนี้ครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับ แกนเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับคีบเครื่องเต็มไม่มีแตกร้าว นะครับ crash bar สวยครับฝั่งซ้ายคอท่อครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะเห็นไหมครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่แห้งๆใสๆตามสไตล์ Thunderbike พระรามห้านะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินจานเบรกครับก็เป็นแค่รอยครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับผมเอาละฮะ เป็นไงบ้างสำหรับ Triumph Street Twin ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นสามพัน บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับ ร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นครับ อยากเปลี่ยนแนวอยากอัพซีซีมาครับ รับทุกรุ่นนะครับ แล้วเจอกันนะครับ Thunderbike นนทบุรีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ